สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วารุตาเล่าต่อมาจากคลิปเรื่องของความในใจของแม่ย่าใครจะรู้บ้างนะคะ เมื่อทุกๆท่านได้ฟังไปแล้วก็อาจจะคิดว่าแล้ว วารุตาอยู่ต่อที่ประเทศเยอรมันได้ไหม จะได้อยู่ใกล้กับแม่ย่าแล้วก็ จะได้ดูแลท่านด้วย คือวรุตาอยากย้อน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 ไปเมื่อปีที่แล้ว เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสอง สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันนั้นเป็นวันที่เรากำลังเดินไปเก็บขวด แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วารุตากับแฟน เดินไปด้วยกันตรง ลาน เอ่อ ตรงข้ามกับป้ายรถเมล์ ตรงที่ลานจอดรถนะคะ มุมนั้นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น บังเอิญวันนั้น วรุตากับแฟนก็เดินคู่กันไป แล้วมีขวดพลาสติกอยู่ตรงหน้า เก้า บาท แล้วอยู่ตรงหน้าแฟน วรุตาก็บอก แล้วเขาแบบ เขาหยุด เขายืนหยุดนิ่งอยู่กับที่ วรุตาบอกว่า เอ้า เก้าบาทอยู่ตรงหน้าไม่เก็บหรอ แล้วเขาก็บอกว่า รอแป๊บหนึ่ง วรุตาก็เริ่มงง รอแป๊บหนึ่งของเขาคืออะไร เพราะเมื่อเราเจอเก้าบาทเราต้องรีบคว้ามาซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา ก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่ง แล้วเขา เริ่มมีอาการเหมือนกับ นิ่ง พอนิ่งเสร็จแล้ว เขาเริ่มหมุนตัวเอง เคยเห็นเด็กที่ ยืนหมุน ก็เรียกว่ายืนมองท้องฟ้าแล้วหมุน อย่างเงี้ย หมุนอย่างเงี้ย เขาเริ่มเป็นอย่างนั้น วรุตาบอกว่ามันผิดปกติแล้ว ไอ้นี่ไม่ใช่ความปกติแล้ว รีบเข้าไปคว้าแขนทันที แล้วหลังจากนั้นเขาเริ่มล้มตัวเองลง แล้วตอนที่เริ่มล้มตัวเองลง วรุตาก็คว้ามือเขาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนั้น เอ่อ ความที่ผู้ชายแฟนวรุตาตัวใหญ่กว่า แล้วความที่คนกำลังล้มน้ำหนักเขาก็จะ ก็เรียกว่าทิ้งตัว แล้วพื้นในประเทศเยอรมัน วรุตากำลังจะบอกว่า มีก็เรียกว่าเป็น เป็นอิฐ เป็น เป็น เป็นหินเนาะ เป็นหิน แล้วก็มีเหล็กอยู่บางช่วง แล้วบางช่วงก็จะเป็นแบบ เป็น เป็นปูนที่เขาก่อขึ้นมาเป็น เป็นกระถางต้นไม้ และมุมนั้นน่ะเยอะมาก และมุมนั้นก็เป็นมุมข้างร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ที่วรุตาให้ดูประจำ ก็จะเป็นรางน้ำและเป็นเหล็กทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมี ไอ้ กระถางต้นไม้ที่เขาก่อมาด้วยปูนซีเมนต์ วรุตาก็พยายามยื้อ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 เพื่อที่จะให้เขาลง บนพื้นแบบช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้เพื่อที่จะไม่ให้หัวเขากระแทกพื้น แล้วเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเดือนกุมภาพันธ์แล้ววันนั้นฝนตก เพื่อนๆลองนึกดูนะคะวันนั้นมันเหมือนกับวันที่วรุตาไปเก็บขวดแบบเนี้ยที่เก็บขวดทุกวันที่ฝนตกและฟ้ามืดอาการแบบอย่างนั้นเลย และเมื่อฝนตกแน่นอนคนเดินน้อย มันเป็นอาการรู้สึกที่วรุตาช็อกมากไม่คิดว่าเพียงแค่ เพียงเสี้ยววินาทีเหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้น มันตัวเองช็อก แต่ยังมีสติที่จะช่วยเขาแต่ช็อกช็อกแบบ ช็อก เหมือนกับแม่ย่าที่ช็อกพอฟังข่าวว่าเราจะกลับเมืองไทยคือช็อกแบบนั้นเลย พอเหตุการณ์ตรงนั้นผ่านไปนะคะ หลังจากที่แฟนออกไปออกมาจากโรงพยาบาล เหตุการณ์ตรงนั้น ทำให้เรา มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่แน่นอน ส่วนเรื่องรายละเอียดต่อไปนะคะว่าหลังจากที่แฟนวรุตาล้มแล้วไปเข้าโรงพยาบาลยังไงอาการยังไงหมอเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เดี๋ยววรุตาจะมาเล่าให้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ตัดสินใจกันว่า ชีวิตมันมันไม่มีความแน่นอนแล้วมันสามารถเกิดขึ้นอะไรกับเราได้ทุก ทุกเสี้ยววินาทีทุกเสี้ยววินาทีจริงๆ แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าแล้วเราจะ ทำอย่างไรกับชีวิตบั้นปลายที่เหลือของเราเพราะว่าแฟนวรุตาทำงานมาตั้งแต่อายุสิบหกปี วรุตาทำงานมาตั้งแต่อายุตอนยี่สิบสองปี แฟนวรุตาทำงานมาตั้งแต่อายุสิบหกจนถึงปัจจุบันอายุเขาห้าสิบแปด วรุตาทำมาตั้งแต่อายุยี่สิบสองจนถึงอายุห้าสิบเจ็ดปี เราทำกันมาแล้วเกินกว่าสามสิบปีของชีวิตเรา แล้วในส่วนที่เหลือของชีวิตเราล่ะเราจะทำอย่างไรต่อ เมื่อเห็นความไม่แน่นอนตรงนี้มันเริ่มใกล้ใกล้ก็มาหาตัวเราทุกวันทุกวันทุกวัน เราไม่รู้ว่า เราจะไปเมื่อไหร่ก็เลยมานั่งคุยกันว่าแล้วเราจะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่เมืองไทยแล้วเราจะทำอย่างไร แฟนบอกว่าถ้าเรายังคงอยู่ที่นี่เราคงต้องทำงานอยู่เหมือนเดิม ชีวิตก็ยังคงวนเวียนเป็นวัฏจักรเหมือนเดิม เช้าไปทำงานเย็นกลับมานอนเย็นไปเดินเก็บขวด คือทุกอย่างก็ยังคงอยู่วัฏจักรแบบเดิมๆเดิมๆเดิมๆ คือมันจะไม่เปลี่ยนอะไรได้เลย เพราะเรายังคงอยู่ในตู้ปลาตู้เดิมๆ อย่างนั้นเราบอกว่าเราไปอยู่ไทยกันไหม เราได้เปลี่ยนจากสิ่งที่เราเคยอยู่มานานมา สามสิบสี่สิบ ปี แฟนวรุตาก็อยู่กันมาตั้งแต่จนเด็กจนถึงอายุห้าสิบแปด ส่วนวรุตาก็อยู่มาสิบกว่าปีในประเทศเยอรมัน สิบหก ปี วรุตาก็รู้แล้วว่าวัฏจักรชีวิตของเราที่เราอยู่ประเทศเยอรมันแล้วเป็นแบบไหน แล้วสิ่งไหนล่ะที่เราอยากจะเป็นไปที่เราอยากจะไปอยู่ เราก็เลย ตกลงปลงใจว่าประเทศไทย ทำไมถึงเป็นประเทศไทย ทำไมไม่เป็นในแถบยุโรปหรือไปไหนหรืออะไร ก็อย่างที่เคยบอกนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่บ้านเกิดเมืองนอนของวรุตา แล้วก็เป็นประเทศที่แฟนของวรุตาก็รักด้วย ฉะนั้นประเทศไทยคือประเทศ ที่เราหวังพึ่งจะไป พึ่งร่มใบบุญของ พระมหากษัตริย์ของพระพุทธศาสนา แล้วก็ในส่วนของประเทศชาติด้วย เราหวังไปพึ่งตรงนั้น ขอพึ่งใบบุญ เพื่อขอให้ชีวิตบั้นปลายของเราได้อยู่อย่างสงบ ขอให้เราได้หลุดพ้นจากวัฏจักรที่เราเป็นอยู่ทุกๆวัน วนอยู่อย่างนั้น วนแล้ววนเล่ารอบแล้วรอบเล่า อยู่อย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยน เช้าค่ำเช้าค่ำเช้าค่ำอยู่แบบนี้ มันก็เลยทำให้เราได้ ตัดสินใจ การตัดสินใจของเราแน่นอนค่ะ กระทบคนที่มากที่สุด นั่นก็คือแม่ย่า อย่างที่เล่าไปแล้วนะคะ แม่ผู้ซึ่งอยากจะ ตายจากโลกนี้ไปโดยที่ลูกยังอยู่ข้างๆ แต่ตอนนี้ลูกกำลังจากแม่ไปตอนที่แม่ยังมีลมหายใจ มันเป็นเรื่องเศร้า และก็จากไปไม่ใช่เป็นแค่ เอ่อ นั่งรถไป สองสาม ชั่วโมงถึง คิดถึงเมื่อไหร่ไปหาได้ อันนั้นคือไม่ ไม่ ไม่ใช่ มันไกลข้ามทวีป แล้วด้วยอายุของแม่ย่าที่เพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าเธอจะแข็งแรง แต่อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขนั้นก็มีผลต่อเรื่องของสุขภาพด้วย มันทำให้เราก็อย่างที่บอกพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวของแม่ย่าและตัวของเราเอง แล้วนี่คือการตัดสินใจของเราทั้งคู่ว่าทำไมเราถึงต้องไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ดี หลายหลายคนอยากย้ายมาอยู่ พูดถึงคนชาวยุโรปนะคะ แต่เขาบางคนอาจจะยาก บางคนอาจจะง่าย บางคนดิ้นรนมา บางคนมาแบบผิดๆ ก็ ก็หลายอย่าง แต่ประเทศไทยก็คือจุดหมายปลายทางของใครหลายหลายคน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแฟน ในครั้งนั้นส่งผลถึงเรื่องการตัดสินใจในการใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตของเรา แล้วเรายังคงคิดต่อไปว่า แล้วถ้าเกิดวันหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟน แต่ไม่เกิดแล้ว แต่มาเกิดขึ้นกับวารุตา จะทำอย่างไร แล้วถ้าเกิดขึ้นในประเทศเยอรมัน วารุตาจะเศร้าใจขนาดไหน เพราะว่าวารุตาใจของตัวเองอยากไปอยู่ปากช่อง อยากไปอยู่กับธรรมชาติ อยากจะไปอยู่กับต้นไม้ที่เราช่วยกันปลูกมา ไปอยู่ในสิ่งที่เรา อยากจะอยู่ ไปอยู่กับแสงแดด ไป กินอาหาร ไป เดินตลาดนัด ไปอะไรที่เราปรารถนา แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นก่อนที่วารุตาจะได้ไป มันก็คงจะเป็นเรื่องเศร้า มากๆเลย ก็เลยกลายว่าทุกวินาทีที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้ เราไม่สามารถที่จะวางใจอะไรได้ เราก็เลยบอกว่า เราจะไปประเทศไทยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แฟนก็บอกว่าปีหน้านะเธอ เราจะไปแล้ว ฉันจะลาออกจากงาน ส่วนวารุตาก็จะ เลิกทำงานด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีสำหรับเราเท่านั้น แต่สำหรับแม่ย่า ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งทำร้ายใจเธอมากเท่านั้น มันไม่ง่าย มันไม่ง่าย แต่เราต้องทำ เพราะว่าชีวิตของเรา เราก็อยากเดินในเส้นทางของเราเองที่เราเลือก แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าทุกการกระทำของเรา เราก็ต้อง คำนึงถึง พ่อแม่เราด้วย เราจะทำอย่างไรให้ประนีประนอมมากที่สุด และเราจะทำอย่างไรให้ประนีประนอมหัวใจของเราด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราต้องตัดสินใจกลับเมืองไทย กลับไปทิ้งความเศร้าหมองให้กับหัวใจของแม่ย่า ทิ้งความเศร้าหมองให้กับหัวใจของเราเองด้วย เพราะเราไม่สามารถจะนำเธอกลับไปได้ ถ้าใจของเธอไม่ยอม แม่ย่าตอบแล้วว่าเธอไม่ไปกับเรา เราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของเธอ และเธอก็พยายามยอมรับในการตัดสินใจของเราด้วยว่าเราจะไป เมื่อเธอไม่ไปกับเรา เราก็ต้องไปกันสองคน แต่ถ้าเธอจะไปกับเรา เราก็ยินดีที่จะพาเธอไป เราพร้อมที่จะดูแลเธอจนถึงบั้นปลายชีวิตของเธอ เธอไปก่อนเราหรือเราไปก่อนเธอ ก็แล้วแต่นั่นคือเรื่องของอนาคต แต่เราคิดว่า ทุกๆวันที่เรามีอยู่ด้วยกัน เราจะพยายามทำให้มันดีที่สุด ก็เป็นเรื่องเศร้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ของชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันก็ทุกคนต่างก็มีปัญหา ทุกคนต่างก็มีความทุกข์ในเส้นทางเดินของตัวเองกันทุกๆคน ทุกข์มากทุกข์น้อย สุขมากสุขน้อยก็แล้วแต่ ว่าเราจะทำอย่างไรให้เราเดินบนเส้นทางที่เรามีความรู้สึกว่า เมื่อมีความสุขเข้ามาเราก็ไม่ยินดีมาก เมื่อความทุกข์เข้ามาก็รู้สึกปลงได้บ้าง ประมาณนั้นก็พยายามที่จะเดินทางสายกลาง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่ามันสงบ สงบมากที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตของเราทั้งคู่ มันก็คงจะไม่มีอะไร เราคงจะไม่ได้เอาอะไรติดตัวไป เราคงแค่มาอาศัยในโลกนี้เพื่อที่จะให้เราดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้เท่านั้นเองตามอัตภาพ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องจากเราก็ต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตรงที่เดิมตรงอยู่ในโลกนี้ ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะสำหรับ บางท่านที่ยังไม่เข้าใจว่าวรุตาอยู่ต่อประเทศเยอรมันได้ไหม ไม่ไปเมืองไทยได้ไหมสงสารแม่ยาคำตอบนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่มันก็เป็นเรื่องของการยอมรับนะคะ ว่าเราก็อยากมีเส้นทางเดินของเรา เราก็อยากได้ใช้ชีวิตของตัวเราเองในบั้นปลาย เราก็อยากให้ชีวิตเราเป็นไปตามที่ใจเราต้องการ ก็เราอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระจากทุกสิ่ง แต่ความเป็นอิสระของเรา แต่เราก็ไม่เคยทิ้งเยื่อใยของความเป็นแม่ลูก เราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกลขนาดไหน เราจะอยู่ใกล้ขนาดไหนก็ตาม เราจะพยายามทำให้เหมือนกับว่าเธอก็ยังมีเราอยู่ใกล้ๆเสมอ นั่นคือหน้าที่ของเราค่ะ หน้าที่ของลูกที่ทำต่อบุปการี แม่ย่าเป็นแม่ของสามี แต่เมื่อเราอยู่ด้วยกัน แม่ของเขาก็เปรียบเสมือนแม่ของเราค่ะ การที่เราหันหลังกลับมาดูแลเธอสักวันหนึ่ง ผลบุญนี้ก็คงจะหันหลังกลับมาให้ลูกมาดูแลเรายาม ยามแก่บ้าง คือไม่ได้หวังขนาดนั้น แต่เราพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ตราบเท่าที่จิตสามัญสำนึกเรายังยังคงมีอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับครอบครัวเราด้วยดีเสมอมานะคะ ไม่ว่ากิจกรรมใดที่เราทำ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เราทำ ทุกๆท่านก็เข้ามาเอ่อร่วมส่งกำลังใจให้กับเรา ก็ปรารถนาให้ทุกๆท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ให้มีแต่ความสุขทุกทิวาราตรีค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย